ขอพระองค์ทรงยิ่งยืนพระชันษา พระบารมีปกแผ่นฟ้ากระแสสิน เป็นร่มโพประจำราชทั่วแผ่นดิน ทุกแคว้นถิ่นผองไทยให้ร่มเย็น ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ชมรมจิตอาสามโนราเทศบาลเมืองกระบี่
เฉลิมพระชนมพรรษาราชาภิศักดิ์ ถวายใจจงรักภักดีพิสาร จตุรพิธพระพรศรีอภิวาน ดลบันดาลอภิประสงค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายมนูญบุตรหนาประธานศูนย์บริการผู้สูงอายุเทศบาลเมืองกระบี่และคณะ